ก็สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้นะฮะ ผมมีโอกาส ได้มา งานบุญ งานบวช นะฮะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ผมจะขอย้ำนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เขาบอกว่า พระใหม่เนี่ยที่บวชเนี่ย จะมีศีลใช่ปะเวลาเข้าโบสถ์ออกมาเนี่ย มันจะมีแบบว่า คือแบบมีตัวเลขอ่ะ วันเนี้ยผมอะ ได้มางานบวชหนึ่งนะ แล้ววันเนี้ยผมจะลอง ไปถามพระนะ ที่บวชใหม่นะที่ออกจากโบสถ์ตอนนี้ผมอยู่ที่โบสถ์เนี่ย แล้วผมจะลองไปถามพระนะ ตอนออกจากโบสถ์มา ว่าจะมี ตัวเลขใดที่เขาชอบ โปรดใช้วิจารณญาณนะในการรับชมนะ เดี๋ยวผมจะลองไปถามดู แล้วก็ทุกคนก็ไปพิจารณาเองนะ ผมย้ำนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ก็เดี๋ยวผมจะลองไปถามดูนะ ทุกคนว่า ว่าที่เป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณโบราณนะของพวกเนี้ย ผมก็ไม่รู้นะ ผมฟังเข้ามาอีกทีวันนี้ผมมีโอกาสได้มา ผมก็เลยจะลอง สักครั้งหนึ่งนะว่า มันใช่หรือเปล่า หรือว่า ยังไงนะก็ รับชมดู เดี๋ยวถ้าเกิดพระออกมา เดี๋ยวผมจะลองไปถามดู แล้วทุกคนก็แล้วแต่ดุลพินิจนะ โอเค เดี๋ยวลองไป สิ่งที่ทุกคนรอคอยมาแล้วครับ ตอนนี้หลวงพี่ออกจากโบสถ์แล้วหลวงพี่เป็นพระนะ เดี๋ยวครับหลวงพี่ เดี๋ยวผมจะถามหลวงพี่นะครับ หลวงพี่มีเลขในใจไหมครับสองเลขก็ได้สามเลขก็ได้ แล้วแต่หลวงพี่หลวงพี่จะพูดไหม
853
853นะหลวงพี่บอก853นะครับ ตามความเชื่อโบราณโบราณนะครับ ใคร ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลวงพี่บอกแล้วนะ แค่นี้นะครับ วันนี้ฝันดี